นิทานไทย ตอน พอเพียง ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบท อันเงียบสงบ มีชายชราคนหนึ่งชื่อ ตาแก้ว เขาเป็นคนจิตใจดี มีเมตตา และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทุกเช้า ตาแก้วจะตื่นขึ้นมากวาดลานบ้าน ต้มน้ำดื่มสมุนไพร และออกไปทำงานในไร่เล็กๆของตนเอง เขาไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยหรือทุกข์ใจ แม้จะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนคนอื่นๆ แต่ตาแก้วก็พอใจกับชีวิตที่มี ตรงกันข้าม ในหมู่บ้านเดียวกันนั้น มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อ ไอมัง ซึ่งมีความทะเยอทะยานสูง เขามุ่งมั่นทำงานหนักเพื่อหาเงินให้ได้มากที่สุด มั่ง เชื่อว่าเงินทองคือสิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตมีความสุข เขาจึงไม่เคยหยุดพัก วันๆเอาแต่คิดว่าจะทำอย่างไรให้รวยขึ้นไปอีก วันหนึ่ง ขณะที่มั่งเดินผ่านไร่ของตาแก้ว เขาเห็นตาแก้วกำลังนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับกินข้าวกับน้ำพริก และผักต้มที่เก็บมาจากสวน มั่งหัวเราะเยาะและพูดว่า ตาแก้วเอ๋ย ทำไมแกถึงยังจนอยู่แบบนี้ ถ้าแกขยันทำมาหากินมากกว่านี้ แกก็คงมีเงินทองมากมายเหมือนข้า ไม่ต้องมานั่งกินข้าวกับน้ำพริกแบบนี้หรอก ตาแก้วเงยหน้ามองมั่งด้วยรอยยิ้ม แล้วถามกลับไปว่า แล้วเองมีเงินมากมายไปเพื่ออะไรล่ะ มั่ง มั่งตอบทันที โดยไม่ต้องคิด ก็เพื่อให้ข้าสบาย ข้าจะได้ไม่ต้องทำงานหนักตอนแก่ จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ตาแก้วยิ้มอีกครั้ง ก่อนพูดว่า แล้วตอนนี้เองมีความสุขหรือยัง มั่งนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะตอบแบบไม่เต็มเสียงนัก ตอนนี้ข้าต้องทำงานหนักก่อน แต่เมื่อข้ามีเงินพอ ข้าก็จะเป็นสุขเอง ตาแก้วหัวเราะเบาๆ แล้วถามต่อ แล้วเองแน่ใจหรือว่า ถ้าเองมีเงินมากมาย เองจะเป็นสุขจริงๆ มั่งไม่ตอบ เขารู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย เพราะไม่เข้าใจว่าตาแก้วหมายความว่าอย่างไร ตาแก้วจึงเล่าเรื่องหนึ่งให้มั่งฟัง นานมาแล้ว มีเศรษฐีคนหนึ่งร่ำรวยมหาศาล เขามีทรัพย์สินมากมาย จนใช้ทั้งชีวิตก็ไม่หมด แต่เขากลับไม่เคยมีความสุขเลยสักวันเดียว เพราะเขากลัวว่าทรัพย์สินของเขาจะสูญหาย เขาคอยนั่งนับเงินอยู่ทุกคืน ไม่กล้านอนหลับสนิท เพราะกลัวว่ามีคนจะมาปล้น เขาหวงแหนทรัพย์สินของตนเอง จนไม่ยอมแบ่งปันให้ใคร แม้แต่ครอบครัวของเขาเอง ก็ไม่ได้รับความอบอุ่นจากเขา เพราะเขามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับการหาเงิน เมื่อแก่ตัวลง เขาป่วยหนัก จนสุดท้าย เขาก็ตายลงอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครมาดูใจ ในวาระสุดท้าย เพราะเขาไม่เคยใส่ใจใครเลย นอกจากเงิน มั่งฟังจบก็นิ่งเงียบไป เขานั่งครุ่นคิดถึงชีวิตของตนเอง ผ่านมาเขาทำงานหนัก หาเงินให้มากขึ้น แต่กลับรู้สึกเครียด และกังวลตลอดเวลา เขาไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลาให้ครอบครัว และแม้จะมีเงินมากมาย เขาก็ไม่เคยรู้สึกพอใจจริงๆ หลังจากวันนั้น มั่งเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเอง เขายังทำงานหาเงินอยู่ แต่ไม่ลุ่มหลงกับมันเหมือนก่อน เขาเริ่มแบ่งเวลาให้ครอบครัว ใช้ชีวิตเรียบง่ายขึ้น และเรียนรู้ที่จะพอใจกับสิ่งที่มี เขากลับต่างจังหวัดไปเยี่ยมพ่อแม่ของตนเอง ได้ใช้เวลากับลูกและภรรยามากขึ้น ได้หัวเราะ ได้แบ่งปันอาหารกับเพื่อนบ้าน และรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ คนที่รู้จักพอจะไม่มีวันขาดแคลน เงินทองเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมายของชีวิต อย่าปล่อยให้ความโลภทำให้เราลืมความสุขที่แท้จริง จงใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ใช้เวลากับคนที่เรารัก และเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน เมื่อเราหยุดวิ่งตามความโลภแล้วหันกลับมามองสิ่งที่มีอยู่ เราอาจพบว่าความสุขนั้นอยู่ใกล้ตัวของเรามาโดยตลอด หลังจากนั้น มั่งไม่เคยดูถูกตาแก้วอีกเลย กลับกันกลายเป็นศิษย์ของตาแก้ว คอยมาขอคำสอนและนำไปปรับใช้ในชีวิต บางครั้ง ความสุขไม่ได้อยู่ที่มีมากหรือมีน้อย แต่อยู่ที่ความพอใจกับสิ่งที่เรามี ขอแค่พอเพียง ก็เพียงพอแล้ว